สวัสดีครับเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับเพื่อนเรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเพื่อน ยังจะกลับมาอีกเหรออาจารย์นะครับติดตลกอยู่ได้นะครับน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะครับเพื่อนโอเคนะครับเรียกว่าสนุกสนุกกันนะครับเพื่อนจะได้เรียกว่าฮ่าฮ่านะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเรียกว่าเราก็รู้ไปแล้วใช่ไหมครับว่าสมัครบาริสต้าออสเตรเลียเนี่ยมันทำยังไงแต่ที่เคยพูดไปนะครับเพื่อนว่าสมัครบาริสต้าแล้วไม่ได้นะเพื่อนๆอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเดี๋ยวมาดูอีกนะครับว่ามันไม่ได้อีกอะไร ยังจะมีอีกเหรออาจารย์เดวิดที่มันไม่ได้เนี่ยฟังไว้ก่อนนะครับเพื่อนจะได้ทำใจนะครับเพื่อนว่าบาริสต้าเนี่ยมันเป็นวิชาชีพที่ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆใครที่บอกว่า ง่ายพริบตาเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนต้องผ่านการฝึกปรือฝึกมือฝึกอบรมเสียงติดติดขัดขัดนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าตัดทันไหมถ้าตัดไม่ทันก็เอากันต่อ เรียกว่ายาวๆเลยนะครับพูดต่อเลยนะครับเพื่อนเรียกว่าเราต้องฝึกมือฝึกปรือก่อนแต่ถ้าผ่านจากอาจารย์เดวิดนะครับในคลาส special เนี่ยเพื่อนๆได้บาริสต้าอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนขายของแต่แรกเลยอาจารย์เรียกว่าน้องๆอ่ะมาเข้ามาเรียนนะครับโอ้โหนมซื้อไม่รู้กี่กระติกกระติกละ5แกลลอนนะครับเพื่อนซ้อมกันทีสะบั้นทันแหลกเพื่อนๆคิดว่าอาจารย์เดวิดเรียกเป็นมูลนิธิเหรอครับเพื่อนๆเรียกว่าก็ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเราให้วิชาถ่ายทอดวิชานะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนเรียกว่าสมเหตุสมผลแล้วกันแล้วก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่เห็นไหมเกาหัวเลยเข้าสาระเลยนะครับไร้สาระ <laughs> ช่วงแรกนะครับเพื่อนโอเคนะครับ เรามาดู อีก2สาเหตุแล้วกันที่ไม่ได้บาริสต้านะครับนักเรียนยังไม่ได้อีกเหรอเราเคยพูดไปแล้วนะครับเพื่อนขาดประสบการณ์ก็แล้วนะครับเพื่อนขาดทักษะด้านการกาแฟก็แล้วนะครับเพื่อนอ่ะวันนี้เอาที่ไม่ได้นะครับอีก2สาเหตุแล้วกันที่ไม่ได้นะครับก็คือ เอาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง2สาเหตุที่ไม่ได้บาริสต้าเพราะ เป็นบาริสต้ามือใหม่ได้เข้าใจและเคลียร์ขึ้นนะครับเพื่อนเพราะว่าบาริสต้ามือใหม่เนี่ยขาดอะไรครับเพื่อนอ่ะมันจะโยงกลับไปข้อเก่าใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ ขาดนะครับอันนั้นเข้าให้ข้อมูลแล้วขาดทักษะการสมัครงาน อีกแล้วเหรออาจารย์เดวิด ขาดประสบการณ์ก็แล้วขาดทักษะภาษา ทักษะด้านกาแฟแล้วภาษาอังกฤษก็แล้ว ยังมีขาดอีกเหรอมันไม่ได้สักทีอ่ะถ้ามันง่ายขนาดนั้น ประเทศไทยนักเรียนไทยก็ได้บาริสต้าหมดแล้วสิครับเพื่อนๆนะเห็นไหม อ่ะเรามาลุยกันต่อเลยมันไม่ได้สักทีเราก็จะพูดถึงสาเหตุที่มันไม่ได้นะครับเพื่อนว่ามันมี detail อะไรบ้างอ่ะแล้วเข้ากันต่อเลยที่ไม่ได้เดี๋ยว ดูก่อนเดี๋ยวไปปนกับไอ้หัวข้อเก่านะครับที่ไม่ได้เพราะบาริสต้ามือใหม่นะครับเพื่อนมือใหม่ทำอะไรก็คือขาดทักษะนะครับเอาย้อนกลับไปนิดนึงหรือ ขาดทักษะในเรื่องของการสมัครงานนะครับเพื่อนมือใหม่เนี่ยไม่รู้อะไรนะครับเพื่อนหนึ่งเลยนะครับข้อนี้เข้ากับหัวข้อเลยไม่รู้ว่าเขาต้อง พูดอะไรกับเจ้าของร้าน นี่ keyword อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นน้องๆมือใหม่นะครับเรียกว่าผ่านอบรมจากอาจารย์เดวิดนะครับคลาส1วันเนี่ย ได้ไหมได้ครับเพื่อนๆแต่ต้องใช้เรียกว่า ประสบการณ์นานนิดนึงถ้าอยากย่นระยะเวลาย่อระยะเวลาครับลง full class เรียกว่าเพื่อนๆได้ทักษะทั้งหมดแน่นอนแต่ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์เดวิดลงแล้วจะได้ไหมเพื่อนๆถามผมนะครับผมถามกลับไปนะครับผมถ่ายทอดฝึกให้เต็มที่สิ่งที่น้องๆไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วไม่สมัครงานผมพูดตรงนี้ในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนท่านเพื่อนอยากคอมเมนต์ไม่ดียินดีเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆผม เรียกว่าผมถ่ายทอดทุกกระบวนการท่าให้น้องๆทั้งหมดแต่ถ้าน้องๆที่ไม่ได้คือไม่ได้ทำตามผมก็คือไม่สมัครงานนั่นเองเลยทำให้ไม่ได้สิ่งนี้นะครับเพื่อนเรียกว่าหลายๆคนถามอาจารย์เดวิดมามากมายนะครับว่าอาจารย์ถ้าเรียนอาจารย์แล้วไม่ได้เพราะสาเหตุนี้นะครับไม่ใช่ที่อาจารย์ไม่ได้ถ่ายทอดนะครับแต่เป็นสิ่งที่น้องๆอาจจะแบบตื่นเต้นหรือกลัวก็ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอาจารย์เดวิดก็เคยอยู่จุดนั้นมานะครับแล้วก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาทั้งหมดเลยนะครับจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาถ่ายทอดให้คำแนะนำจนน้องๆได้เป็นบาริสต้ามืออาชีพทำรายได้สูงอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนโอเคจบคลิป ยังไม่ได้พูดเลยแต่ว่าเรียกว่า อยากพูดตรงนี้ว่าเฮ้ยมันมี detail มันจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันง่ายแบบพลิกฝ่ามือนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเรามาต่อแล้วสำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยที่ไม่ได้บาริสต้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าวิธีการสมัครงานยังไงหรือวิธีถามตอบกับเจ้าของร้านยังไงทำให้เขาพลาดนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าน้องที่จบมาใหม่เนี่ยในการ เรียนรู้เรื่องบาริสต้าส่วนใหญ่แล้วจะพูดว่าอะไรนะครับเพื่อน อ๋อ นึกไม่ออกเลย <laughs> ส่วนใหญ่แล้วนะครับน้องๆที่เรียกว่าผ่านการอบรมมานะครับในการฝึกบาริสต้าก็จะพูดว่าอ๋อ I don't have no experience เพื่อนๆเราคิดดูสิครับว่าถ้าคุณตอบว่า no experience เนี่ยหรือมี experience ในประสบการณ์นะบาริสต้า แค่1เดือนหรือ2เดือนหรือ no experience ถามกลับไปถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านนะครับเพื่อนร้านกาแฟที่ busy ที่สุดในออสเตรเลียเนี่ยเขาจะรับเพื่อนๆไหมถ้าเพื่อนเขียนว่า no ประสบการณ์หรือประสบการณ์ชั้นน้อยมากนะครับเพื่อนเรียกว่าที่ผมบอกว่า น้องถึงน้องๆจะเป็นมือใหม่ก็ตามแต่มันมี trick และ detail ที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้รับการคัดเลือกไปสัมภาษณ์นะครับการสมัครบาริสต้าเนี่ยเห็นไหม มันมีเคล็ดลับและความลับอยู่ในนั้นนะครับเพื่อนนะเห็นไหมถ้าน้องๆพูดคำว่าฉัน no experience ฉันยังใหม่มากฉันเพิ่งเรียนจบมาฉันยังไม่มีประสบการณ์เลยน้องๆจะได้รับคำตอบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับน้องๆจะไม่ได้รับงานบาริสต้านั้นทันทีผมบอกไปเลยนะครับเพื่อนว่าอันนี้คือเรื่องจริงคือสิ่งที่ผมประสบมาเราเลยนะครับเรียกว่าเอามาถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดอันนี้คือข้อที่1เห็นไหมยังไม่ได้ลง detail เลยแต่หัวข้อกระชากใจไหมถ้าอยากกระชากใจเดี๋ยวไปฟังคลิปอื่นนะครับเพื่อนอ่ะเรามาต่อแล้วเรารู้แล้วเราไม่รู้ trick ในการสมัครงาน 2 เลย อันนี้คือเรียกว่าสิ่งที่น้องๆไม่ได้งานบาริสต้านะครับเพื่อนหลังจากที่เรียนจบไปแล้วแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์หรือขาดประสบการณ์ นะครับข้อที่2เลยวิธีการสมัครงานนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับน้องๆจะต้องเขียนเรซูเม่ถูกต้องไหมครับในการสมัครงานไม่ว่าในประเทศไทยก็ตามออสเตรเลียก็ตามนะครับเราจะต้องมีเรซูเม่แนะนำตัวนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับเพื่อนๆน้ำหนักส่วนสูงไม่ต้องใส่ไปนะครับเพื่อนที่ออสเตรเลียไม่เอานะครับแต่ที่ประเทศไทยอาจจะรับก็ได้น้ำหนักส่วนสูง และสมรสแล้วมีพี่น้องกี่คน เราเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมผ่านมา20 ปีคงจำไม่ได้นะครับเพื่อนไม่ต้องเขียนนะครับ บาริสต้าออสเตรเลียไม่ต้องการนะครับเพื่อนๆก็คือเขาต้องการประสบการณ์นะครับใครที่จะใส่งั้นนะครับเพื่อนเรียกว่าเอาออกไปเลยนะครับเรียกว่าทำให้ เจ้าของร้านกลับมองภาพเป็นว่าเฮ้ย เรซูเม่คุณอะไรเนี่ยทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยหรอมันอาจจะเป็นที่น่าชื่นชอบของหลักฐานในการสมัครงานในประเทศไทยแต่ที่ออสเตรเลียไม่ต้องการ character ที่ผมบอกไปนะครับให้เพื่อนใส่เพียงแค่นะครับฉันชื่ออะไรนามสกุลอะไรจบจากไหนมานะครับชื่อเล่นนะครับการศึกษานะครับวีซ่านะครับสำคัญเลยเราเป็นวีซ่าอะไรอย่างเช่น student visa หรือ working visa นะครับเรียกว่าเขียนแบบนี้นะครับเพื่อนได้งานแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งอันนี้อยู่ในหัวข้อเดียวกันนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับเรียกว่าผ่านการเรียนนะครับจากคลาสอาจารย์เดวิดนะครับในคลาสเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เดวิดจะมี trick บอกนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ใบ certificate แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บใบ certificate ไว้นะครับไว้ในใจ ไว้ในใจหมายถึงว่า เอาใบ cert จากอาจารย์เดวิดนะครับสถาบัน Center Frank เนี่ยเรียกว่าได้ผ่านการอบรมนะครับบาริสต้าจากออสเตรเลียมาเนี่ยให้เพื่อนเก็บไว้ที่หน้าบ้านใส่กรอบให้ดีอย่า วันนี้บอก trick เลย อย่านำใบ certificate ที่อาจารย์มอบให้ด้วยใจนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้ แนบไป กับ การสมัครงานบาริสต้าถ้ายังไม่ได้คำแนะนำจากอาจารย์เดวิดว่าควรจะแนบแบบไหนแนะนำแบบไหนอย่าเอาใบนั้นแนบไปทันทีนะครับเพื่อนถ้าอยากรู้อาจารย์เดวิดมี trick และวิธีการแนบใบ certificate ให้ดูมือโปรเห็นไหมครับเพื่อน ว่ามี trick ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีขั้นมีตอนมี trick อาจารย์เดวิดเอาความรู้มาบอกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนจากที่นะครับต้องบอกก่อนนะครับอาจารย์เดวิดเนี่ยไม่ได้บอกว่าอาจารย์สมัครครั้งแรกแล้วได้เป็นบาริสต้าเลยเหรอนะครับต้องบอกก่อนนะพื้นฐานอาจารย์เดวิดนะครับเป็นเชฟร้านอาหารไทยมาก่อนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ล้างจานนะครับถูกปฏิเสธนะครับ จากการที่รับสมัครบาริสต้า13 shop จน shop ที่14ครับได้รับการสมัครเป็นบาริสต้า ทีแรกนะครับทำให้เราถึงบางอ้อว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้ง13 shop นะครับเป็นขั้นเป็นตอนว่าเราขาดเราเหลืออะไรหรือเขาต้องการอะไรเก็บมาเป็นข้อมูลนะครับเพื่อนๆจนได้เป็นบาริสต้าและทำรายได้สูงมากทีเดียวนะครับเพื่อนเส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพื่อนเรียกว่าเราอยากมาให้องค์ความรู้จริงๆเราเลยมาเรียกว่า มาอัดเต็มความรู้โอเควันนี้นะครับเรียกว่าอาจารย์เดวิดทำไมเปลี่ยนลุคแล้วครับเรียกว่าบางทีบางขั้นบางตอนนะครับเพื่อนเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าถามผมนะ มันเป็นภาพที่เราย้อนหลังไปนะครับกับการที่เราเดินเส้นทางเนี่ยครับเรียกว่าฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่นู่นไม่ได้นู่นนี่นั่นจนเป็นบาริสต้าจนได้แล้วก็เรียกว่าอิตาลีนะครับที่คุณเห็นเนี่ย ปราบมาหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน <laughs> นะครับบางทีเนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนเรียกว่ามันตื้นตันใจว่าสิ่งที่เราเนี่ยทำได้ครับอยากมาถ่ายทอดความรู้แล้วก็อยากให้น้องๆครับที่ได้รับการอบรมจากอาจารย์เดวิดไบซ่าจากออสเตรเลียเนี่ยอยากให้น้องๆประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับผมนะครับแล้วก็น้องๆที่นะครับทำตามผมเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเกือบ 100% ได้ทั้งหมดยกเว้นคุณไม่สมัครงานนะครับเพื่อนโอเคนะครับวันนี้มีสาระนิดหนึ่งนะครับ หมดละนะครับเพื่อนโอเค วันนี้มาแนะนำนะครับถ้าเพื่อนอยากมีของสะสมนะครับไม่มีขายนะครับเพื่อนไม่ต้องถามนะอาจารย์เดวิดซื้อที่ไหนนะครับเพื่อนผมส่งมาจากอิตาลีนะครับเพื่อนมาให้สะสมก็คือมาให้ดูกันนะครับเรียกว่าสาย moka pot นะครับเพื่อนเอาสนุกสาย moka pot เนี่ยมีหรือยังคอลเลกชันนี้ของสะสมอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อน เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมในอิตาลีนะครับยี่ห้ออะไรเดี๋ยวดูก่อน โอ้ การันตี3ปีเห็นไหมอันนี้คือคุณภาพจากอิตาลีนะครับ เดี๋ยวดูนะค่อนข้างหนาโอ้ยี่ห้อ พาโลมาอ่านถูก พาโลมาอันนี้มันรุ่นพาโลมาคัลเลอร์นะครับแต่ข้างบนเนี่ยคือ เทสโคมานะครับเพื่อน ภาษาอังกฤษมันแต่มันเป็นอิตาลีเทสโคมาอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับใครรู้ inbox มาพูดคุยกันด้วยนะยัง ไม่เคยไปอิตาลีแต่ว่าเพื่อนส่งมาให้นะครับเพื่อน อาจารย์เดวิดก็มีเพื่อนต่างชาตินะ อันนี้เบเรตตี้เท่ไหม moka pot สีแดงเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเพื่อนมีเหรียญด้วยนี่เป็นคอลเลกชันสะสมนะครับ ท่านเพื่อนอยากหานะครับก็ลองไปดู search ดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะมีเหมือนผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนเรียกว่าสาระดีๆนะครับอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เรามาเรียกว่า relax กันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอาจารย์เดวิด Center Frank นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแชร์ความรู้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เดวิดลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ